มันเหมือนเผ็ดแต่มันเผ็ดแบบ
เผ็ดเบา
หอมๆอ่ะมี
พอดีพอดีอ่ะ
สำหรับคนกรุงเทพแหละ
อร่อย I like I love
ตากล้องก็คือกลืนน้ำลายนะจ๊ะ
ยินดีด้วยครับ อันนี้เป็นของขวัญครับผม
มัดมือชกอย่างนี้ไม่ได้ของขวัญแต่งงานต้องชิ้นใหม่
เดี๋ยวมีในนู้นครับ
ฉันขอตั้งชื่อว่า น้องหิวแตงโม
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราคืออยู่กันที่แร็กเก็ตซอยสุขุมวิท 49 เรามาออกกำลังกาย
เพราะว่า EP ที่แล้วเราไปค่ายมวยใช่ไหม EP นี้เราก็มาตีบงตีแบดตีเทนนิส แต่หน้าฉ่ำมากนะ
<laughs> คือจริงๆไม่ได้ออกกำลังกายหรอกเอาตรงๆ แต่ว่ามันเป็นสถานที่ที่คนออกกำลังกายอะเหมาะมากๆ เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หันมาทางนี้ค่ะ เราจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่แบบว่าเป็นร้านอาหารไทย ซึ่งจะเป็นกลิ่นอายแบบเหมือนพ่อแม่เราทำตอนเด็กๆ
คือมันเรียกว่าเป็น comfort food หรือเป็นแบบ street food ก็ได้นะคะ ก็จะมีอาหารแบบจานเดียว แล้วก็รสชาติทำให้นึกถึงวัยเด็ก
ใช่ แล้วก็คือเมนูแบบเยอะมากๆค่ะ ก็คืออยู่ตรงบริเวณแร็กเก็ตเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่เคยมาออกกำลังกายแถวนี้หรือใครยังไม่รู้โปรดรู้เอาไว้นะคะ ว่าตรงนี้มีร้านเฟี้ยวที่เป็นอาหารไทยแบบ feel street food แบบที่เอ็มบอกอร่อยมากๆ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเรื่องงามยามดี ที่ผ่านมาเราซ้อมนิ่งไป แต่ตอนนี้คือจะเป็นวันที่เรามา
ทำบุญ
ทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยนะคะขอให้กิจการเฮงๆปังๆนะคะ
ไปตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญก่อนในร้านไป
ไข่ดาวไม่สุกหนึ่งแล้วก็สุกหนึ่ง
เต้าหู้ทอดคืออร่อยมาก
อันนี้ จานเดียวกันหรือว่าแยกมาคะแยกมาทั้งสองอันเลยนะคะได้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโอ้ยคั่วกลิ้งหมูค่ะค่ะนี่คือพี่อาร์ตนะคะพี่อาร์ตจะดูแลเราแบบเรื่องอาหาร
นั่งตรงกลางเลยค่ะ
ไงคะ
นี่ต้องเอา
อยู่หน้าแรกๆค่ะ
เป็นเมนูข้าวที่เราไปกลิ่นของกระทะข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดรถไฟเดี๋ยวนี้มันเป็นสีดำใช่ไหมข้าวผัดรถไฟสีดำแต่จริงๆเนี่ยข้าวผัดรถไฟจริงๆแล้วต้องเป็นสีชมพูไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมอร่อยมากเป็นต้องสั่งเป็นกับค่ะกี่อย่างแล้วคะ
ตอนนี้มีเป็นกะเพราหมูกรอบค่ะ แล้วก็มีกุยช่ายหนึ่งเต้าหู้หนึ่งค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งค่ะคั่วกลิ้งหมูหนึ่งค่ะข้าวแมวขโมยหนึ่งค่ะข้าวผัดรถไฟหนึ่งค่ะ
เอาอันนี้อันหนึ่งไอหมูสามชั้นกับ
แจ่วมะระ
โอเคค่ะรออาหารหิวมาก
ขอบคุณนะคะ
ร้านเปิดกี่วันคะหมายถึงจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ไม่มีวันหยุด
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 เวลา
10:30 ถึง2 ทุ่ม
แล้วถ้าสมมติคนอยากมาจัดเลี้ยงอะไรแบบ private อย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
เลยนะคะ แล้วก็จริงๆ บริเวณตรงนี้ก็จะมีหลายๆร้านเดี๋ยวจะพาไปชมก่อนที่จะอาหารจะมาเนอะ โอเคขอบคุณพี่อาร์ต
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนี้ แต่ว่าขอแวะนี้หน่อยได้ไหม
นี่คือเป็นของสะสมของพี่ปิตินะคะ
พี่ตอน
ของคุณตอสคือเยอะมากที่บ้านคือไม่มีที่ไว้เลย ใครถามว่าแบบพี่ไม่เล่นกล่องจุ่มบ้างหรอพี่ก็เลยบอกว่าไม่มีที่ไว้แล้ว
แล้ว
ที่บ้านเต็ม
ขโมยตัวหนึ่งจะรู้ไหม
รู้
โอเคไปดีกว่า
จุดประสงค์หลักอะนอกจากเอาไว้แบบ decoration แล้วใช่ปะก็เอาไว้แบบวางกระเป๋าวางของ
แล้วก็ลืม
ได้ด้วย เออใช่
เอ้ามันวันนี้พี่เจี๊ยบไปไหนคือเมื่อกี้ทำบุญเสร็จแล้วก็แบบเอ๊ะเหมือนพี่เจี๊ยบจะตามมาหรือยังไงนะ
คือในช่วงที่เขาใกล้จะแต่งงานไงเขาก็จะต้องมีแบบ เอ้ยเราโทรหาเขาป่ะแต่ตอนนี้ร้อนอะเราโทรหาเพื่อนเราแป๊บนึงเราต้องทำไงเรา record อันนี้ได้ป่ะ
มาแล้ว
ต้อง record
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงฉันขอ record
อันนี้ถ่าย FRIENDLAND อยู่นะ
นี่นี่นี่อยู่ร้านเฟี้ยว เธอเคยมากินนี่เออ
เรื่อง decoration วันงานแต่งให้
อ่า
วันนี้ก็เลยเหมือนต้องเข้าไปที่โบสถ์ใหม่พาเขาเดินดูสถานที่ใหม่คุย concept กันใหม่นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่เพราะว่า1บวก1เท่ากับ0
นี่แหละนะ คนมีคู่เขาก็มีปัญหานี่แหละ
เห็นไหมเอ็มไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย
เอ็มไม่มีปัญหาเลยเอ็มอิสระ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะทานเผื่อเนอะไป
ไป
ดูร้านอื่นต่อ
เดี๋ยวเราพาดูนะคะ ตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น venue เล็กๆ
ใช่
ก็ไม่เล็กๆเวิร์งเวิร์งเวิร์งไปค่ะวันนี้จะ
ภาษาไทยคือเวิ้งอะเนอะ เริ่มจาก
ร้านกาแฟก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เลยนะคะ Bird House ใครที่แบบตื่นเช้ามาแล้วก็รู้สึกว่าขาดคาเฟอีนเนี่ยก็แวะมาเติมพลังนี้ก่อนได้เลย
ร้านกาแฟ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่แบบ8โมงนะถึงเที่ยงคืนถูกปะ
เที่ยงคืนใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราก็แอบสั่งร้านนู้นเอาไว้เยอะมากๆเลยอะถ้าจะต้องมาทานทุกร้านคือต้องมาทุกวันได้แล้วก็วนๆกันไป
ใช่แล้ว
งั้นเอาเป็นเอายูสุโซดาค่ะหนึ่งแก้วเอ็มเอาอะไร
กินกับพี่นุ่นครับ อันเนี้ยเลงอันเดียวกันเลยอะ
งั้นเอาเป็นแบบ soft cookie dark choc หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวานไหม
ไม่
อืม
ขอบคุณค่ะ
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 มาดูร้านต่อไปนะครับ
พรีเมียมครับพิซซ่า เดี๋ยวนะเราต้องก๊อกก๊อกทางไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ พิซซ่ามีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
ตัว signature ของทางร้านก็จะเป็น
signature เป็นอะไรคะ
cheddar cheese ครับ
โอ้ signature อันนี้ แต่เราจะเอา double pepperoni
มีเดี๋ยวนะ มีกะเพราหน้ากะเพราด้วยเหรอคะ
มีครับผมมีกะเพรา
มีเป็น beef ด้วยพี่เอ็มมากินอะไร
แต่ว่าคือวันนี้เรามาแบบว่าเน้นที่ร้านเฟียวเพราะเราสั่งกันมาเยอะ งั้นเราสั่งเป็นแบบ small bites อะไรอย่างงี้ไหมพิซซ่าไม่น่าไหวอะ
โอเคค่ะ
งั้นสักหนึ่งสักหนึ่งก่อน
งั้นเอาเป็น double pepperoni นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวมานะคะ
อุ้ย let's go
อุ้ยอันร้านต่อไปคือแบบถูกสไตล์ของเอ็มมาก ไม่เอาเนาะหนูไม่ซนนะคะ รอรับ
1 2
ชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะขาพลิกแล้วก็แบบเพราะอะไรเล่าเลยเหตุผลที่ขาคุณพลิกเพราะว่า
ก็คือไปถ่ายรูปที่บ้านถ่ายรูปให้คุณเจี๊ยบโสภินภาดูเพราะตอนเช้าเขาส่งรูปดอกไม้ที่บ้านเขามาขิงเราไง
เราก็อยากแบบ
บ้านฉันมีดอกบัวใหญ่มากก็เลยปีนขึ้นไปถ่ายพอตอนลงอ่ะแล้วมันเหยียบหินนะมันพลาด
3
พอเหยียบปุ๊บแล้วก็ปรึ๊บอย่างนี้เลย
นะคะเป็น
3 เดือนแต่ใกล้หายแล้วค่ะๆร้านต่อไปเป็นร้านอะไรคะน้องเอม
แล้วก็ซนสุด ชื่อว่ายอดแซ่บ ก็นะก็ตามชื่อเอ็มว่าก็จะเป็นของแบบ
สวัสดีค่ะ
เผ็ดๆแซ่บๆสวัสดีครับ
สนใจคอหมูวะ
เอ็มสั่งอันนี้ให้พี่
อะไรอ่ะ
แกงไก่หน่อไม้ดองหนึ่งค่ะ
แกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ
เลือกเอาระหว่างทอดกับย่าง
คอหมูย่างมันน้อยสองอย่างนะคะ
ได้เดี๋ยวมาเอานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนเปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุ่นเคยบอกเอ็มว่าร้านเนี้ยเขามีขนมอร่อยเรียกว่าอะไรนะครัวซองจิ๋ว
เป็นครัวซองเป็น mini flat ครัวซองนี่เข้ามาดูใกล้ๆหยิบได้ใช่ไหมคะ
เราเป็นโปร4 ชิ้นเนาะพี่วอเนาะเพราะถ้าหยิบแล้วเราไม่ซื้อเนี่ย มันจะ
เขาเรียกขโมยอ่ะ
นี่ดูไซส์คือแบบจิ๋วน้องจิ๋วมากเลยแต่น้องอร่อย
เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากินต่อ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอา red chicken ไหม
ได้ค่ะ
เป็น6 ชิ้นค่ะแบบ6 ชิ้นนะคะ
เป็นไก่ซอสใช่ไหมคะอันนี้ สวัสดีค่ะอุ้ย
วันนี้เราแบบ
เอ็มว่าโจ
เราคือจะซื้อทุกร้าน
โจชอบกินเบอร์เกอร์
โจวันนี้ให้โจเลือกร้านนี้
นี่
original
โจเอาเนื้อหรือหมู
เนื้อค่ะอันนี้นะคะ1 อันค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีคนมาค่ะ
ไม่ไหว
อ่ะพอแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรออาหารน่าจะเสร็จแล้วพอดี
น่าจะใกล้เสร็จ
ใช่เพราะอาหารเราก็ถือว่าทำเร็วนะ
อันนี้ก็ครบแล้วนะคะทุกร้านเลยเริ่มตั้งแต่เนี่ยมีกาแฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปจบที่เฟียว
มีนานาชาติเลย
นานาชาติ
ซึ่งตรงนี้อ่ะเขาเรียกว่า
RQ Club
นะคะหรือง่ายๆก็คือตรงแร็กเก็ตแหละง่ายดีค่ะไปหิว
หิวไม่ไหวแล้ว
อุ๊ยอันนี้ขอเปลี่ยนด้านค่ะอันนี้เป็นไข่ดาวแบบที่เอมชอบก็คือไข่แดงอ่ะจะไม่สุกกันเยอะ นี่เป็นของเราอ่ะเมนูที่ได้นะคะ1อันนี้พี่จุกชอบมาก
สามชั้นทอดน้ำปลากับแจ่วปลาร้า
นี่คือเป็นปลาร้าเลยใช่ไหมขอดมนิดนึงได้ปะ
เอ็มกับพี่นุ่นกินปลาร้าไม่เป็นแต่ว่าพี่พุทธก็ชอบอันนี้
ใช่
แต่ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่
แต่มันเป็นปลาร้าอ่อนๆสำหรับคนเมืองทานได้ด้วย
อ๋อแล้วก็เป็นข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดปลาทูคือแมวขโมย
ใช่
ข้าวแมวอ่ะ
ข้าวแมวขยำอ่ะ
เอ้าอยู่จะไปคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ของโปรดนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ชอบอีกอันนึงคือ
คั่วกลิ้งเอ็มยังไม่เคยลองอันนี้พี่จุกกับเอ็มทายกันว่าพี่นุ่นชอบเมนูไหน
อ่ะ1 2 3
เออ
อ้าวถูกทั้งคู่
เอานะ
ทั้งสองอัน
เลย
ปกตินางไม่กินคั่วกลิ้งแต่นางบอกอันเนี้ยอร่อย
เลย ใช่ร้านนี้อร่อยมาก
เพราะปกติพี่จะไม่ชอบเครื่องแกงอะไรที่มันแบบฉุนๆใช่ป่ะ
ใช่
เธอวันนี้เรากันเองเราไม่ต้องใช้นี่ได้ปะไม่ต้องใช้ช้อนกลางเนอะแต่จริงๆก็ควรจะต้องมี
ได้ได้ เพราะเวลาพี่สั่งแกงใต้อะพี่สั่งอันนี้มาพี่ดูเอาเขาไม่กิน
อืม
ยังเพิ่งยังเนี่ยเวอร์เวอร์ทุกคนเห็นว่ายังไม่ได้ลิ้มรสชาติเลย
อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะเอ็ม
เอมอร่อย
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่นุ่นพูดอะไรเอ็มไม่ค่อยเชื่อแล้วอ่ะคือแบบว่า
เอ็มไม่เคยเชื่อพี่มานานแล้ว
แต่มันอร่อยจริง
พี่จุช่วยอธิบายหน่อยนะสำหรับคนทำอาหารเป็นเนี่ย
อ่าฮะ
แบบเนี้ย คือว่าแค่รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องเทศที่เยอะแต่มันไม่ได้แบบรู้สึกกลิ่นแรงจนเกินไป
อืม เผ็ดนะ
คือเครื่องเทศที่เขาซื้อมาจากตลาดเนี่ยเขาจะผสมระหว่างแกงใต้กับแกงคั่วกลิ้งอะไรสักอย่างเขาต้องผสมสองชนิด
อืม มีความรู้
อืม
เออแล้วก็อีเม็ดพริกไทยสด
พริกแกง
อ่า
แล้วก็พริกแดงแล้วก็ตะไคร้เนี่ยมาซื้อเพิ่ม
อ๋อ
มันพริกสองชนิดรวมกันเออ
มันเหมือนเผ็ดแต่มันเผ็ดแบบ
เผ็ดเบา
หอมๆอ่ะมี
พอดีพอดีอ่ะ
ๆ สำหรับคนกรุงเทพแหละ
อร่อย I like I love
ตากล้องก็คือกลืนน้ำลายนะจ๊ะ
หิวปะ
โจไม่ต้องห่วงค่ะอาหารเยอะมาก
แต่โจบอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายกันเสร็จล่ะคะ
อืม เนื้อสัมผัสข้าวดีมากอ่ะ
โอ๊ย
อืม
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
มันเหมือนพริกเผาแต่ว่ามันจะหวานหวาน
ว่าแต่กุ้งเขาไม่ได้นี่ไปด้วยเขาเอาโปะเฉย
อ๋ออ่าอ่า แต่ว่าโดยปกติทั่วๆไปอ่ะคนชอบทานกันหวานไหมพี่
ๆข้าวผัดมันจะออกหวานนิดนึงเหมือนข้าวผัดเด็กอะ
อืมอืม
จริงๆต้องเป็นรสหวาน
บางคนจะชอบแบบ ของคาวหวานของหวานไม่หวาน
เออ
ซึ่งมันแปลกนะเอาจริงๆคนไทยอ่ะ
ใช่ แต่พอของหวานปุ๊บพอหวานจัดไม่เอาเออ
ใช่
อืม
แต่พอเอาปรุงกับคั่วกลิ้งอร่อย
อ้าวเหรออ่ะงั้นต้องลองชิมกับคั่วกลิ้ง
อาจจะตัดกันพอดีป่ะคะ
มันพอดีกันค่ะ
อ่ะ
พี่ต๊อบสั่งมาให้
อืม อืมเอออร่อย
จะบอกว่าอาหารที่ต่างชาติเวลาเขามาบ้านเราอ่ะค่ายมวยอาหารที่เขาชอบสุดคือกะเพรา
มันน่าจะเป็น signature
กะเพราหมูกรอบกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
คนที่พี่กินไง EP ที่แล้วอ่ะ
ติดใจไปเลยอ่ะ
อันไหนหมดอ่ะอัน
หมดทุก
หมดทุก
หมู
อัน
อัน ตอนแรกหมูหมดก่อนแล้วก็ไปรวม
ก็คือทุกคนจะพุ่งหมูก่อน
แล้วก็ไล่ไป
ใช่แล้วก็พอมันไม่มีหมูกับรวมแล้วก็ไก่ก็กินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลายเป็นเมนูโปรดไปเลยเขาก็ไปกินกะเพรา
อืม
แล้ววันนั้นโชคดีที่ฝรั่งมันกินได้เพราะพริกไม่เผ็ด
กัน
เออ
แต่ถ้าพริกเผ็ดฝรั่งอาจจะไม่ไหว
ถ้าคนไทยอาจจะรู้สึกว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะแต่ฉุนนะกลิ่นฉุน
ใช่แต่ฝรั่งเออ
2,000 years later.
อิ่มมากเลยอ่ะ
ครบถ้วนมากวันนี้อิ่มมากเลยนะคะ
ย่านทองหล่อเนี่ยก็คือจะต้องมาที่นี่แหละเนอะเฟี้ยวเป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดมาของเป็นของคุณต๊อดเนอะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เมนูอย่างที่เห็นเลยคือเยอะมากๆ
เมนูหลากหลายมาก
เขาบอกว่ามีประมาณ50กว่าเมนูนะคะ
ชั่วโมงเร่งด่วนก็สามารถทานได้เพราะมีอาหารจานเดียวมี
อืม
คือสั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะเนี่ยถ้าสมมติไม่
ก๋วยเตี๋ยว ใช่ใช่
อ๋อมีทั้ง
ได้มาแถวนี้
Grab ทั้ง LINE MAN แต่ว่าถ้ามาทานที่ร้านเลยมันก็จะได้อาหารที่
ใช่
รสชาติรสชาติที่ดีกว่า
สดแล้วก็อร่อยกว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลามาทานจริงๆอ่ะไม่ได้สั่งเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราจะสั่งแค่เฉพาะพอทานแต่วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอาหารของที่ร้านเรามันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยแต่ตอนนี้
ใช่
อืม
คืออิ่มมากๆจะพาเอมกับพี่จุกไปฮิวใจนิดนึง
ฮ่า นี
พี่เดินย่อย
่
ใช่ค่ะที่
ที่ไหน
Dream a Little Dream
Dream a Little Dream คือเขาจะเป็นเหมือน
ใช่ใช่ที่ True Digital Park อ่ะ
เขาจะเป็นเหมือนแกลเลอรี่เนาะ คือยุคนี้เอ็มว่าแบบใครที่มองหาที่แบบไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีทางเลือกหลาย ๆ ทาง
เพิ่มมากขึ้น
พาไปดูแบบรูปถ่ายรูปภาพวาดก็น่ารักดี วันนี้ก็คือ
ใช่
Friendland ลากยาวตั้งแต่เช้าแบบโอ้โหเช้าตรู่
ตั้งแต่ทำบุญจนถึงฮิวใจ
ทำบุญแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะไป
ใช่ใช่ใช
Dream a Little Dream ด้วยกันค่ะ
่ ค่ะ
แลนก็เปิดนะเดินไปดูกัน
อย่าขี้เกียจออกกำลังกายหน่อย สวัสดีค่ะ EP นี้เขาไปจนถึงไหนแล้วคะ ตามมาเหมือนเดิมเหมือนทุกรอบ ก็คือไม่ได้อยู่เปิดกับเขามา2รอบแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีเตรียมของมาไว้ให้ด้วย
ว้าย
จริงเหรอ
เสื้อกับตุ๊กตาครับ
พี่ได้ด้วยไหมอ่ะ
คนละ
จริงเหรอเนี่ย
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีกล่องเดี๋ยว
พี่
อยากเห็นน่ะ
ได้
มีอะไรบ้างอ่ะ
พี่ได้ด้วยใช่ป่ะ อย่าให้พี่ดีใจเก้อนะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรามีของเหมือนกัน
เดี๋ยว
พี่ตอดฝากให้ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกัน
อุ๊ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นก็อยากได้อะคุณผู้ชม
รู้เลยเหรอว่าคืออะไร
อยาก ได้พระด้วย
อันนี้ก่อนครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
อุ้ยน่ารัก
ครับ
อุ
ชอบซาตาบัส
๊ย
อันนี้
ถูกไหม พี่พูดถูกไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นรองเท้า
เอ็ม อันนี้มันออกมาอย่างนี้ได้ด้วยนะ
ทำหลุดหรือเปล่าเธอระวังหล่นนะ
ใช่ครับเป็นแม่เหล็กครับ
มันเป็นแม่เหล็ก
นี่น้องบัสน้องตะบัส
อุ๊ยน่ารักว้าย น่ารักจังเลย
ได้เลยครับ
วันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ Dream a Little Dream
ก็งานนี้เป็นงานแสดงกลุ่มนะครับก็มีศิลปินหลายคนแล้วก็มีมาจากต่างประเทศด้วย
แต่เท่าที่รู้คือมี6
ใช่ครับเกี่ยวกับความฝันแต่ละคนก็จะตีความความฝันออกมาแตกต่างกันใช่ครับก็เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปอ่ะก็จะเห็นว่าแต่ละคนตีความแบบ
ของคำว่าความฝัน
แต่ละคนเป็นยังไง ใช่ครับ
ข้างนอกที่อยากเข้ามาดูงานอะไรเงี้ยก็ walk in เข้ามาได้ไหมคะ หรือว่าเราต้อง
ได้ครับเริ่มจากพรุ่งนี้ครับผมก็สามารถ
พรุ่งนี้จนถึงวัน
วันที่22เดือนหน้า
ที่โอ้นานหลายวันอยู่หลายวันอยู่แต่
นี่ อันนั้นตามป้ายเลย
<laughs>
เราไม่ต้องจองก่อนอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะเรา
ใช่ครับ ไม่ต้องครับ
walk in เข้ามาก็
นี่ไงศิลปิน
ใช่ครับ
มาได้เลย
ตามนี้เลย ใช่ไหม
ใช่ครับศิลปินตามนี้เลย
ก็แต่ละคนก็จะมาดูกันว่าความฝันยังไงฝันของเธอคืออะไรจะได้แต่งงานแล้วไง
ใช่ครับ อืม
กลัวเพื่อนไม่ตอบ
เด๋
นี่พี่เจี๊ยบกำลังจะแต่งงานแล้ว
<laughs> ยินดีด้วยครับผม
ยินดีกับพี่สิยินดีกับพี่
อันนี้ก็เป็นของขวัญ
ของขวัญ
ยินดี
นี่ไง
แต่งงานเหรอ
ด้วยครับ
นี่ไง
มีแค่นี้เหรอ
อันนี้เป็นของขวัญ
ซาตาบัส
อย่ามัดมือชกอย่างนี้ไม่ได้ของขวัญแต่งงานต้องชิ้นใหม่
ครับผม เดี๋ยวมีในนู้นครับ
โอเค
โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว
ได้ค่ะป่ะเราเข้าไปลุยข้างในไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นของศิลปินที่เป็นของฮัมบรีครับผม ได้หมดเลยครับถ่ายรูปได้ครับ
อ๋อฮัมบรีนี่ที่เป็นต่างชาติคือ
ต่างชาติครับคนนี้เป็นต่างชาติผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นชาติไหน
ใช่ไหมคะ อ๋อแต่ว่าอันนี้เขาจะส่งมาสองรูปคือเป็น
แล้วก็
dream ของเขา
ใช่ครับ
ก็มีชื่อแต่ละภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวเรา อันนี้เป็นเจี๊ยบ อันนี้เป็นเอมเอมอยู่นี่
ก็คือเลือกก่อนก็ได้เปรียบ
ไม่ค่ะพี่เจี๊ยบเป็นตัว
อันนี้พี่จุก
ไม่ อันเนี้ยจุก อันเนี้ยพุทธเพราะจุกกำลังด่าพุทธอยู่
ใช่ครับ
ทีนี้เวลาเราแบบดูงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมันต้องมีไหมว่า
รู้เรื่องมาก่อน
รู้เรื่องมาก่อนไหมหรือเราปล่อยใจจอยๆแล้วก็เข้ามาดูได้เลย
จริง ๆ ปล่อยใจจอยๆเลยครับ คือแต่ละคนก็ตีความต่างกันใช่ไหมครับ งานของผมอ่ะส่วนใหญ่จะไม่เขียนคำอธิบายไว้ เพราะว่าอยากให้คนที่มาดูอ่ะตีความมาเอง
อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้ภาพของน้อง
เดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายว่าภาพนี้เป็นยังไง
พี่เจี๊ยบเริ่มค่ะ เด็กภาพนี้สำหรับเราเรามองว่าเขาเป็นคน mood and tone ที่ไม่ได้เป็นคนเรียบซะทีเดียว มีความ dark มีความอะไรแต่ก็เป็นคนแบบเป็นคนสดใสอะเป็นคนที่เป็นมนุษย์อะเป็นมนุษย์
ใสซาซาห้าวห้าว
เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นแบบที่พี่อธิบายเลย เก่งมากครับผม
แล้วเท่ากับตัวนี้ก็คือมีตัวเดียวเหรอคะ
อันนี้มี 10 edition ครับ ก็คืออาจจะต้องลองถามแกว่าเหลือกี่ตัวอะไรเงี้ยครับ ถ้าสนใจก่อนก็ได้
ถ้าเราอ่านชื่อที่ถูกต้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจมอน
ก็คือเจมอนเลย
จริงๆ จะแยกกันครับ J แล้วก็มอน
อ่าฮะ
ที่มาจาก monster อะไรเงี้ยครับ เพราะตัวละครเป็นแบบออกแนวแบบ monster อะไรเงี้ยครับ
S1 S มอน
SJ Monster
เออ yeah ไปเป็นคนไทยก็มี
ประมาณนี้
อ่ะทางด้านนี้เป็นของ
พี่น้อยหนา เป็นพี่น้อยหนา
น้อยหน่า
รอบนี้ก็จะมาเป็นแบบสีน้ำ สิ่งที่กลัวตอนนี้คือกลัวผมอธิบายงานคนอื่นผิดใช่ครับ นี่ครับ อันนี้พี่เป็นที่พี่ศิลปินครับ อันนี้เป็นคนที่วาดงานนี้
สวัสดีค่ะพี่เราต้องเรียกว่าพี่น้อยหนาไปเลยได้ไหมเราเรียกว่า
น้อยหน้าเลย
เราแบบอันนี้คิดนานไหมคะ ใช้เวลาในการแบบออกไอเดียในการทำ
จริงๆอ่ะถ้าเรื่องความฝันอะไรมันไม่นานเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเหมือนกับคลุกคลีกับมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ล่าสุดอะเพิ่งฝันเองเดี๋ยวฝันว่าถูกหวย นี่อันนี้พูดจริง <laughs> ฝันจริงแต่ว่ามันไม่เคยได้ตามฝันเลย ไม่ได้ไม่ได้
เอมมี่เอมมี่
อย่างที่งานชุดนี้ที่ทำเป็นสีน้ำกับอะคริลิกก็เหมือนกับจะสื่อว่าอะคริลิกมันจะคงทนเลยเนาะมันก็แทนความเป็นจริงที่แบบมันเกิดขึ้นแล้ว ส่วนความฝันก็อาจจะฟุ้งๆแบบเบาๆเหมือนสีน้ำอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย นี่ไงที่บอกว่าเป็นงานไม้
ใช่น้องน่ารักมาก
โอ้ยอย่าดูเนาะ
ฉันขอตั้ง
Wood ไม้
ฉันขอตั้งชื่อว่า น้องหิวแตงโม
อ้าวเธอว่า นี่คือชิ้นแตงโม
แตงโม
ฉันว่า
น้อง
เป็นชีส
น้องหิวแตงโม
เอ็มว่าน้องเขาถือแบบจิ๊กซอว์สามเหลี่ยมอยู่
Made in Dreams น่ารักนะ ให้ความให้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
ของเอมคืออันนี้อะไรรู้ป่ะเพราะว่า made in dreams ของเธอมันเป็นความจริงแล้วไง
Dreams come true
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นี่นี่โซ
you เพราะ you เป็นอันนี้ด้วย
Safe zone นี่คือฉันไง อันนี้คือฉัน อันนี้คือเอ็ม อันนี้คือนุ่นไง นุ่น
มีหลายอย่างนะ
ฉัน
อันนี้คือ
อันนี้ก็เนี่ยนะ
อันนี้คืออีพุทธ
มันรู้ตัวยัง เพื่อนอาจจะยังไม่รู้ตัว
อันนี้คืออีพุทธ
โอ้พี่พุทธอยู่นี่ด้วย
เนี่ยพุทธเนี่ยมึง นี่มึง
ไม่แต่ว่าคือภาพเนี้ยมันเรารู้สึกว่ามันสื่อแบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุก
ความ
ถึงแม้ว่า
นี่
ถึงแม้ว่าเพื่อนจะอยู่ตรงนี้
นี่จูบ
ถึงแม้บางครั้งเพื่อนจะอยู่ตรงนี้ก็ตาม
เพื่อนจะโดนแกล้งก็ตาม
อ้าวจบแล้วเหรอโหเสียใจว่ะได้เอาได้ออกกล้องแป๊บเดียวเองอะ
ตรงไหนอ่ะ
เอาแต่จริงๆนะเมื่อกี้ที่พูดไปคือสำหรับ6ศิลปินเนี่ยคืองานในความฝันของเขาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าแบบตรงนี้ใกล้ด้วยตรงTrue Digital Park
BTS ได้ BTS ลง
มาง่าย
พระโขนงไหมปุณวิถีปุณวิถี
ใช่ค่ะก็อยากให้ มาดูกันเยอะๆเนอะ
มาสนับสนุนศิลปินไทยแล้วก็มีศิลปินจาก
ต่างประเทศ
ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเรียกว่าอะไรให้มูลค่ากับไอเดียของศิลปินแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
จะชวนเพื่อนมาหรือมาคนเดียวก็ได้นะว่างานแบบนี้ไม่ได้ต้องการแบบที่จะต้องแบบมีคนมาด้วย สามารถมาคนเดียวได้แล้วก็มาตีความความฝันของเรา ไม่จริงๆบางคนกลัวไงว่าแบบว่ามาแล้วยังไงคือเอ็มว่ามันสามารถมา enjoy กับศิลปะ
ในทุกๆอย่างได้
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้
ได้
ปิดสิอันนี้ให้เพื่อนปิด
สำหรับ EP นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่นุ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปแม้จะไม่เห็นเจี๊ยบไม่ได้หมายความว่าเจี๊ยบไม่มาทำงาน แต่เขานัดกันแบบฉุกละหุกมาก
จริง
จริงๆ ก็เลยไม่เห็นเจี๊ยบตอนต้นคลิปไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าติดตาม EP ต่อไปเจี๊ยบจะมาตั้งแต่ต้นคลิปแต่ยังไงก็ตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ FRIENDLAND นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ EP หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะจ้าวันนี้ขออนุญาตไปเสพสินก่อนจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าเสพสินจ้าไปจ้าเสพสินจ้า